เอ็ดจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเป็นมื้อสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะจ้าบรรยากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้มจังซี่ละจ้าเพื่อนๆจ้า ไอหิมะตกเนาะจ้าแต่ว่าก็ตกบ่แห้งเนาะจ้าปกตกพออัน ให้เห็นว่าเออช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเด้อว่าซั่นประมาณนี้เนาะจ้าเพื่อนๆจ้า ไอ เบิ่งจ้าหิมะก็สิมีซ้ำนี่ล่ะจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวดาสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะจ้าเนาะจากนิดจากน้อย ไอ้บ่ได้ออกไปไสจ้ะปีนี้เพื่อนๆจ้า เบิ่งหิมะจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆจ้าเบิ่งหิมะปีนี้ขี้ลายขี้ลายเด้อจ้าเพื่อนๆ ทั้งหิมะทั้งเงินฝนเนาะจ้าก็สิเป็นจังซี่ล่ะจ้า หนาวทั้งหนาวน่ะหนาวจะหนาวเย็นจัดเนาะจ้ะเนาะ อากาศก็ได้ บรรยากาศบรรยากาศไอ้แถวบ้านนี่นี่ก็สิรอบป่าแบบนี้แหละจ้ะ เนาะจ้ะก็สิเลาะป่าแบบนี้ นี่จ้าเพื่อนๆบรรยากาศรอบบ้านก็สิจังซี่ล่ะทางนี้ก็ติดป่าเนาะจ้ะเนาะแถวบ้านดา เพื่อนๆจ้าบ้านดาก็อยู่รอบป่าแบบนี้แหละจ้ะแต่ว่าป่านี่ก็ดีอย่างเพราะว่าคันมันในยามฤดูร้อนเนาะจ้ะเนาะก็สิมีไอ้ราสเบอร์รี่เด้อจ้ะมีแบล็คเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะที่เกิดตามธรรมชาติเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นภูเขาอันน้อยๆบ่แม่นภูเขาดอกจ้าอัน ไอ้ดินเนาะจ้ะเนาะดินที่เฮาสิเอามาเติมสวนเนาะจ้ะไอ้แล้วก็ปล่อยไว้จังสิหิมะก็เกาะพูนจ้ะเดี๋ยวดาสิพาเลาะเบิ่งเนาะจ้ะบ้านเลาะสวนนี่มีหยังรอดบ่ อันนี้ก็เป็นสวนน้อยๆอ้อยอของดาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าอันผักอันนี้ก็ยังอยู่จ้ะ นี่คือผักรูบี้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าทนความหนาวได้ดีคักจ้า เพิ่นมีไอสามารถทนความหนาวได้เนาะจ้ะก็ถือว่าดี อันนี้ก็ผักไอ้ก็อ้อยแอะแยะผักไอ้ที่ทนความหนาวได้เนาะจ้ะหิมะก็ปกเพิ่นอยู่จังซี่ล่ะจ้ะอันนี้อันเพิ่นเอิ้นไอ้ ผักกาดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือกะหล่ำปลีเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ้ะกะหล่ำปลีแต่ว่าก็ทนความหนาวได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ ทนความหนาวได้ดี อันนี้แก่นตะวันต้นแก่นตะวันอันนี้ห้อมแต่ปลูกปีแรกเพิ่นบ่งามจ้ะ ไอ้แบ่งออกมาเนาะจ้ะเนาะแบ่งออกมาหลายๆจักหน่อย นี่ดาก็พาเลาะเบิ่งเลาะบ้านซะก่อนเนาะจ้ะก่อนที่คุณสาสิมาเฮาสิได้เพื่อเฮาสิได้ไปเลาะซื้อของจักหน่อยเนาะจ้ะ หิมะเพื่อนๆจ้า พ่อกระเทินจ้ะเพื่อนๆหิมะปีนี้พ่อกระเทินคักเนาะจ้ะ เบิ่ง บ่งามเลยจ้ะปีนี้เพื่อนๆหิมะบ่งามเลยเนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆอันป่าเนี่ยพอไอ้ฤดูหนาละหนาแล้งเนาะจ้ะเนาะก็สิมีอัน บ่ว่าสิเป็นไอ้สมุนไพรต่างๆปลาก็เยอะเด้อเพื่อนๆจ้าเพราะว่าไอ้ช่วงนี้เพิ่นสิติดไปติดกับแม่น้ำเนาะจ้ะเนาะแม่น้ำมัน แม่น้ำใหญ่ค่ะไม่ใหญ่กว่าแม่น้ำไอ้โขงบ้านเฮาเนาะจ้ะเพิ่นเอิ้น Kalamazoo River เนาะจ้ะเนาะไอ้เวลาน้ำขึ้นหม้องนี้ก็สิเต็มเบิดมีแต่น้ำจ้ะแล้วก็ปลาก็หลายนำจ้ะปลามีแต่ตัวใหญ่ๆนำปลาคล้ายๆกับปลาตะเพียนแต่ว่าอันตัวใหญ่เนาะจ้ะดาก็บ่รู้ว่าไอ้ ไอ้บ้านเฮาสิมีบ่เพิ่นเอิ้นปลาเคล้าเนาะจ้ะเนาะภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้น ไอ้หม้องนี้ก็สิอุดมสมบูรณ์จ้ะไปด้วยพืชพันธุ์สมุนไพรต่างๆเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ก็มีตั้งแต่นี่แหละจ้ะต้นไม้ระเนระนาดเบิดเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศวันสิ้นปีเก่าเด้อจ้ะเด้อมื้ออื่นก็ต้อนรับปีใหม่แล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า ไอ้มื้อนี้ก็รอเก็บภาพไอ้ของปีเก่าก่อนเพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้ตั้งต้นปีใหม่ก็สิได้คิดเด้อจ้ะเด้อคิดหวังว่าปีใหม่นี่พวกทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะพวกเฮาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้คนสิมีสิ่งดีๆงามๆเข้ามาสู่ชีวิตเนาะจ้ะ อันผู้ใดเฮ็ดหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จสำเร็จเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ยบ้านปะด้านบ้านดาก็สิติดป่าจังซี่ล่ะจ้ะแนมไปทางใดก็มีแต่ป่าเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ป่า แต่ว่าก็ดีอย่างเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าไอ้ เฮาบ่ได้รบกวนเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะต่างคนก็ต่างมีไอ้พื้นที่ส่วนตัวว่าซั่นเถาะ เบิ่งเพื่อนๆจ้ะ ดามาปีแรกดาก็มาหาเลาะอยู่ป่านี่แหละช่วงงานม่อนได้เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เลาะไปที่พันกว่าไร่บางเทื่อเนาะจ้ะเลาะป่านี่ก็หลงได้เพราะว่าไอ้ยามไอ้ ยามร้อนเนาะจ้ะเนาะก็สิไอ้ต้นไม้แนมเป็นไหนก็สิคือกันเบิดดาเคยหลงอยู่เทื่อนึง ได้ใช้ จี พี เอส เลาะหาบ้านเจ้าของว่าซั่นแหม <laughs> คิดว่าแล้วก็ค้ำเจ้าของเนาะจ้ะ ไอ้อยู่นี่ก็สิมีต้นไม้เยอะจ้ะมีต้นไม้เยอะมีอันต้นโอ๊กเนาะจ้ะเนาะนี่ก็จะเป็นต้นโอ๊กเด้อจ้ะเพื่อนๆมีไม้ยูคาน้ำเพื่อนๆจะเห็นต้นขาวๆนั่นเป็นไม้ยูคายูคาสายพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะ อันยูคาเนี่ยนะเขาเจ้าก็ เอายางของยูคาเด้อจ้ะสิใช้คำว่ายางกับบ่แม่นคือเขาเจ้าเสียน เจาะน้ำเนาะจ้ะเนาะเจาะน้ำไม้ไม้ยูคาให้น้ำไหลออกมาแล้วเขาเจ้าก็ดื่มคล้ายๆกับว่าเป็นไอ้ยาชูกำลังจังซี่นะจ้ะ แต่ว่าดาบ่ได้เคยเฮ็ดดอกหันเรียนรู้มาเนาะจ้ะเนาะจากคนอื่นที่เขาเฮ็ดเขาอัน แชร์ประสบการณ์มาเนาะ อันนี้คือต้นโอ๊กเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะต้นโอ๊กต้นนี้ก็ถือ ล่มเนาะจ้ะล่มพัดโคนลงมาเนาะจ้ะต้นโอ๊กต้นนี้ก็หักเครื่องแบบนี้แหละจ้ะ ต้นโอ๊ก ใหญ่ ไอ้ต้นโอกหลายจ้ะเพื่อนๆ ยามเห็ดออกก็ออกหลายคือกันแต่ว่าดายังอยู่ในช่วงศึกษาอยู่เกี่ยวกับเห็ดว่าเห็ดอันใดกินได้กินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ามื้อนี้ บ่ได้พาไปเลาะห้างเลาะไสก็มาพามาเลาะป่านี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้า บ้านอยู่ติดหนทางข้างหนึ่งก็อยู่ติดหนทางข้างหลังบ้านก็ติดป่า ก็สิมีเสียงรถรบกวนจักหน่อยเด้อจ้ะเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะมองหัน อันนี้ง่าโอกนี่หักโค่นลงมาจ้ะว่าเสียนให้คุณสาตัดออกคุณสาก็บ่ตัดจ้าเทื่อเฮาก็บ่มีปัญญาสิไปตัดเนาะจ้ะ แบบว่าอัน ก็บ่มีเลื่อยคือบ้านเฮาเนาะสิมาเลื่อยจะว่าคู่มือที่เฮาก็มีเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยหยังคันมันผู้ชายเพิ่นตัดก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนึงเนาะจ้ะคันเฮาไปตัดเฮาก็สิใช้เวลาโดนเนาะ นี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ หลังบ้านก็สิฮกเป็นป่าแบบนี้แหละจ้ะช่วงนี้อาจจะเบิ่งบ่ค่อยฮกเพราะว่าไอ้ ตรงนี้ก็จะโล่งนี่เฮาคือพยายามสิซื้อที่ตรงจุดนี้ตอนนี้ยังบ่ทันสำเร็จบ่แม่นหยังเจ้าของที่เพิ่นยังมีอันปัญหาค้างคาอยู่เนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่สามารถสิทันขายได้ เบิ่งอากาศของมื้อนี้จะท้องฟ้าเนาะจ้ะ ก็สิมืดครึ้มแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆจ้า อากาศก็ได้เนาะ อันนี้ต้นที่เห็นนี่นะ นี่คือต้น black walnut เด้อจ้ะที่ดาเอิ้นว่าไอ้พอกฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ black walnut เด้อจ้ะ นั่นก็คือต้นหนึ่งจ้ะ black walnut คือการหน่วยกระดกจ้ะไอ้กระรอกกระแตก็มักมาอยู่อาศัยเนาะจ้ะเฮ็ดโพรงอาศัยอยู่ข้างในต้นแล้วก็ไอ้เพิ่นก็กินหน่วยวอลนัทเนาะจ้ะเนาะเก็บสะสมไว้กินแต่ว่าสัตว์เพิ่นก็ฉลาดเด้ พอไอ้ฤดูเก็บเกี่ยวก็คล้ายๆกับคนเนาะเพิ่นก็เก็บเกี่ยวจ้ะ พอฤดูหนาวจังซี่เพิ่นก็บ่มีหยังกินเพิ่นก็สิเก็บเกี่ยวไว้ตั้งแต่ ช่วงไอ้ฤดูร้อนเนาะจ้ะเนาะเบิ่งนี่เพื่อนๆจ้านี่เขาเอิ้นโครสลาเนาะจ้ะเนาะ ทนความหนาวคักเพื่อนๆเบิ่งติล่ะ บ่ได้ดูแลเพราะว่าอันมันเบิดฤดูแล้วแต่ว่าเพิ่นก็พยายามจะเป็นหน่วยเนาะ แล้วนี่ต้นซาด แต่ว่าก็ดีจ้ะเพราะว่าเพิ่นทนความหนาวได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือผักอันอีตูของดาเด้อจ้ะใบแมงลักเนาะจ้ะเนาะ ดาก็ปล่อยเพิ่นไว้จังซี่ล่ะจ้ะเพื่อว่าดอกเพิ่นร่วงเพิ่นร่นเพื่อว่าเพิ่นเป็นต้นออกมาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ ผักบัวนี่ก็ไอ้ทนความหนาวคือกันเด้อจ้ะเพื่อนๆทนความหนาวได้อยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ปล่อยอิหยังตามธรรมชาติ ปีที่แล้วดาปลูกอันนั้นอยู่แหมปลูกกระเทียมช่วงก่อนที่ฤดูหนาวจะมาเนาะจ้ะ แต่ว่าปีนี้ดาเฮ็ดสูตรใหม่ เดี๋ยวเรามาปลูกไอ้หลังจากผ่านฤดูหนาวไปแล้ว ดอกไม้นี่ก็ทนความหนาวได้เด้อจ้ะเพื่อนๆนี่เป็นดอกไม้ประดับเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าทนความหนาวได้ดีเนาะ สั่นละเพื่อนๆจ้าก็พาเลาะชมเลาะเบิ่งละเนาะจ้ะเนาะ ไอเดี๋ยวดาก็สิเข้าไปในบ้านดอกจ้ะเบิ่งเพิ่นทนความหนาวได้แหมเก่งคักเก่งคักผักก็ได้ เดี๋ยวเราเข้ามาในบ้านกันจ้ะเพื่อนๆหนาวแล้วหนาวแล้ว หนาวแล้วก็หนาวอีกเนาะยามหนาวนี่หนาวบ่เลิศบ่แล้ว แต่ว่าปีนี้จั่งใดก็ไคกว่าคู่ปีเพราะหนาวก็หนาวบ่แรงคือคู่ปีเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นต้นยาค้อนเด้อจ้ะนี่อันใบนี่ สิมีความเหนียวความทนหลายเด้อจ้ะสามารถเอาไปจักสานเฮ็ดสาดเฮ็ดเสื่อเฮ็ดหยังก็ได้เนาะดาว่า แต่ว่าดาก็ยังเรียนรู้อยู่เนาะจ้ะบ่ทันได้สำเร็จบ่ทันได้สำเร็จหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ดากำลังเรียนรู้อยู่ อันนี้ต้นไม้ดาไอ้ต้นผักต้นหญ้าดาก็ปล่อยให้แห้งจั่งซี้ล่ะจ้ะเพราะว่าเพิ่นสิได้ขยายพันธุ์ไปตามธรรมชาติเนาะ อ้าว พาย่างโง่เข้ามาบ้านได้เลยล่ะ โอเคจ้ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเราไปพ้อกันในบ้านเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพ้อกันอีกทีนึงจ้า โอเคจ้าเพื่อนๆจ้าดาก็เข้ามาในบ้านแล้วเนาะจ้าก็ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อจ้าที่มารับชมรับฟังเนาะจ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วอันใดที่บ่ดีก็ขอให้ทิ้งไปกับปีเก่านี่เนาะจ้าเนาะก็ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าดาอยู่มิชิแกนเนาะจ้าไอเวลาของที่นี่สิช้ากว่าเมืองไทยสิบสองชั่วโมงตอนนี้ดาเชื่อว่าเมืองไทยก็สิปีใหม่แล้วเนาะจ้าแต่ว่าของดาก็เป็นมื้อปีเก่าอยู่เนาะจ้าก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าแล้วก็ไออันใดบ่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปขอให้มีแต่สิ่งที่ดีที่งามเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆทุกๆคนเด้อจ้ะมีคลิปปังๆมีความสุขความเจริญแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะดาขอฝากช่องน้อยๆของดาเนี่ยจ้ะช่องน้อยๆไอ้บ้านน้อยๆหลังน้อยๆของดานี่ก็ขอให้ลากให้ดึงให้จูงไปนำในเด้อจ้ะแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์เพื่อสิได้มีกำลังแรงก้าวต่อไปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ support ซึ่งกันและกันเด้อจ้ะเราพ้อกันคลิปวิดีโอต่อไปเด้อจ้ะมื้ออื่นก็เป็นมื้อ New Year มื้อใหม่เนาะจ้ะก็เบิ่งจ้ะว่าดาสิมีหยังมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้รับชมรับฟังเนาะจ้ะมีความสุขทุกๆคนเด้อจ้ะเพื่อนๆทุกๆคนแล้วก็ขอให้เริ่มต้นปีใหม่ อย่างดีอย่างงามให้มีแต่ความสุขแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้ะมีสุขภาพพลามัยที่ดีแล้วก็มีความสุขกับชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานและมีความเจริญทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมีคลิปปังๆเด้อจ้ะแต่ว่าอย่าลืมเด้อจ้ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดาแน่จ้ะสำหรับคลิปนี้ดาขอจบซ้ำนี่เนาะสวัสดีโชคดีมีชัยกันทุกๆคนจ้า Happy New Year and มีความสุขทุกๆคนเด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า